ครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อ โจเพ่งสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหมาหลักไทย มาเบิ่งเล่าครับนี่นี่นี่อีพออผู้หนึ่งนี่มีแต่เซียนครับมีแต่เซียนนกโบราณทั้งนั้นเด้นี่เซียนปีนครับนี่ บอกซื้อสาวก็บ่ซื้อเด้นี่ปีนอย่างเดียว แล้วว่ามันบ่หมันประสันว่า เราปีนอย่างเดียว
ว่า เงาก็ดินอยู่ ว่าอยากเลยครับ
นี่ครับมื้อนี้มาเบิ่งมาตามเอานี่ครับนี่มาเอานกกวักพี่น้องนกกวัก นี่ อย่างงามเลยเล่าก็ดีแต่ว่ากะ พูนอันหนึ่ง อันนั้นสองทางอันนี้ทางเดียว ก็รอจักหน่อยเด้อครับเด้อผู้ใดบ่ทันได้ได้ก็ดีก็เราก็พยายามเร่งอยู่ปานนี้เราก็บ่ทันได้เลิก สิเลิกยามใดพอนี่ ห้าทุ่ม
หาทุ่มเวลา
ว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆว่า
เป็นไปเรื่อย
มวยเลิก
เป็นว่า
มวยเลิกพุ่นล่ะจังสิเซา
<laughs> มวยมวยมือแรงอ่ะ
ครับ
ฟาดเถอะ
เออมวยเซาต่อยยามใดก็เซายามหั้น
เฮ็ดไปนำเบิ่งไปพร้อม
ครับ
นี่ครับ ให้เราเร่งชานเดียว ลูกค้าสั่งมาประมาณหกเจ็ดตัวแล้วตอนนี้ก็ กระถาจังน้อยครับ ก็คือว่า มื้อนี้มื้ออื่นก็จักมื้อสองมื้อนี่ก็แล้วหมดแล้วครับ บ่โดนหรอก นี่แหละครับวิธีเฮ็ดของเรา เราว่าบ่ยากดอกขันเราตอกได้ นี่ครับตอกมันก็สาเนี่ยจังน้อย พญายอ้วนก็มาให้ผู้เฒ่าลำบากเหลือเกิน แทนที่สิได้นอนอยู่ซื่อได้ผู้เฒ่าเนาะ ไม่เฮ็ดอันนี้ให้เซ้ยโอ้ยบ่ได้พักได้ผ่อนแล้วผู้เฒ่าก็ดี เดี๋ยวว่าวันจันทร์นี่พ่อ
แล้วอีกว่าแล้ว
บ่จักโตจักลูกบ่แม่นลูกเดียวเด้
ลูกเฮ็ดอยู่นี่ล่ะแล้ว
<laughs> บ่แม่นแหม
เออ
แต่วันจันทร์นี่ก็สิได้ส่งอยู่ติจักสี่ห้าลูกอยู่ติ
ตรงนี้หรอก
เออ เนี่ยครับมันก็บ่ได้ยากเด้ครับ เราก็ค่อยๆเฮ็ดของเราไป ผู้เฒ่า นี่ครับเฮ็ดแล้วแล้วมันก็สิออกมาเป็นจังซี่ล่ะครับนี่ แข็งเด้ครับแข็งเด้นี่ไม้ติว
โอ้แข็งเจ็บมือ
เนี่ยเบิ่งแหน่พี่น้อง เกิดงามสำหรับนกกวัก เนี่ยครับพื้นก็ดี พื้นก็เป็นเหล็กครับนี่นี่ครับนี่ ก็ดีก็ไม่ครับ นี่ครับ
ตามทางไปฮอดก็ซื้อนั่นมาจัดมา
เว้ยมันบ่ห่างดอกก็ซื้อตะแกรงตะแกรงไนล่อนตะแกรงไอ้พลาสติกน่ะ
แกงยางอะนะ
ตะแกรงยางน่ะมาห้องแล้วก็ผูกเอามันก็ ก็ดีคือกัน
ทางคนเห็นอะไร
ก็แล้วแต่ผู้ใดมักล่ะวะ เพราะว่าผมว่ามันก็
ตั้งที่ต้องไปตั้งใต้น้ำฝาไว้ด้วย
จังซี่แหล้วมันตั้งดีตั้งใส่น้ำปั๊บมันก็สิได้กินน้ำกินหยังไปมันก็สิดีคือกัน นี่ครับ เราก็เล่งของเราอยู่จังซี่แหละครับพ่อใหญ่อ้วนก็ว่าสิย่างมาเอา ก็เพิ่งแล้วสองตัวก็เลยสิบ่ทันได้เอาดอกก็สิมื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นล่ะจังสิย่างมาเบิ่งอีก จังสิได้มาหาเราโดนๆมาหากันครับก็บ่ค่อยได้มาหากันเท่าใด บ้านอยู่คนละหม่อง บ่ค่อยมีเวลามาหากันมื้อว่าสิ ชวนเราไปต่อนกอยู่ ไปบ่พอ
ไปทั่วเราเนี่ยมักเนาะ
ว่ามื้อใดมื้อใดว่างมื้อใดว่างไปต่อนกเด้อเฮา
อยู่ใน ไปใส่ที่ละมองวาน
บางว่านี่เนาะเอานกกวักไปนำเนาะ
ควักไปนำเนาะ
เดี๋ยวผมสิเอาผมสิขี่รถมาหาดอกผมสิมาแต่เช้า นี่ก็ค่ำแล้วล่ะ ก็สิเมื่อได้บัดนี้มันไกลไหมพอ
ไอ้เจ้าผู้ขับรถก็สิขับลำบากตัวเนาะ
เออก็จังว่านั่นล่ะมันก็บ่นั่นดอกมันก็บ่ลำบากดอกมันบ่ทันได้มืดก็สิแต่ว่ามันก็ช่วยไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะ ผมว่าสิโทรมาถามล่ะแต่ว่าโอ๊ยไปขี่รถไปเบิ่งเลาดีกว่าซั่นล่ะ นี่ครับใกล้แล้วล่ะตัวนี้แล้วก็สิขึ้นเบิ่งโค้งตัวข้างหลังดูพอนั่นข้างหลังนั่น นี่ขึ้นโค้งไว้แล้วอีกตัวนึงครับนี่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 บ่ทันได้เฮ็ดดอก นี่ขึ้นโค้งไว้แล้วนี่เห็นบ่ครับตัวหนึ่ง ก็สิแล้วตัวนี้นะครับก็สิมาต่อตัวนี้ก็สิต่อไปเรื่อยๆแหละครับนี่ขึ้นไว้ ก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี้โพใหญ่นะครับผู้ใดบ่ทันได้ได้ก็ใจเย็นๆเด้อครับเด้อได้อยู่ดอก บ่โดนบ่โดนนะครับขอขอบคุณหลายๆเจอกันใหม่มื้อหน้าครับมื้อนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีพ่อสวัสดีลูกค้าแน่นั่น
บ่โดนนะครับแค่สามแค่สามปีจังสิส่ง
ครับครับครับสวัสดีครับ
เออ
ดอก